ครับ เห็นไหม จากวิดีโอนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือจะเป็นสไตล์ของ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูอีกต่อนึงครับ มาดูอีกต่อไปครับ ไปเรามาดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะฮะ ขาตั้งกล้องอันนี้เลย นะครับ ที่ผมจะมา เอ่อเอาไว้อัดคลิปเนี่ยจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกแล้วนะครับ ผมพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ผม ออกแบบวิดีโอมานะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อตั้งค่าการใช้แอป Open Camera นะครับ วันนี้ นะครับ เราจะมาทำอย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับ ที่ผมถ่ายมาเนี่ยจะเป็นสไตล์ของผม นะครับ จากคลิปที่ผมจะอัดนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าความละเอียดกล้องนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับจะตั้งอย่างไงนะครับ จะตั้งอย่างไรบ้างนะครับมา อันนี้ก็คือขาตั้งกล้องที่เราเตรียมมา อันนี้ผมจะยังไม่ได้มารีวิวแอป Open Camera นะ นั่นก็คือนะครับ ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ไมค์นะครับ ไมค์หนีบปกเสื้อเนี่ยครับ เห็นไหมหนีบปกเสื้อนะฮะ จะเป็นไมค์หนีบปกเสื้อแบบนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้พูดนะครับ อ่ะไม่ใช่ เอ่อ ไมค์เนี่ยจะซื้อได้ที่ไหนครับ ไมค์จะซื้อใน Lazada นะครับ มันจะเป็นไมค์โบย่า นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสเต็ปนะครับ ที่ผมเนี่ยจะมารีวิวนะครับ ขาตั้งกล้อง ใครอยากจะซื้อขาตั้งกล้องก็ ให้ไปดูใน Lazada เอานะครับ ขาตั้งกล้องนะ การถ่ายวิดีโอของผมนะครับ ผมถ่ายเป็นประจำช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่ตรงนี้ นะครับ ช่องใหญ่เลยนะ ช่องใหญ่ อันนี้ก็เป็นฉากของผมนะ อันนี้ฉากนะครับ ฉากเอาไว้ทำอะไรครับ ฉากเอาไว้ลองวิดีโอนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวผมไปตัดต่อกันเลยนะครับ ไป ก็ จะเป็นฉากนะครับ ฉาก ฉากลองวิดีโอนี่ครับ เห็นไหม จากวิดีโอนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือจะเป็นสไตล์ของ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูอีกต่อนึงครับ มาดูอีกต่อไปครับผม มา เรามาดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะฮะ ขาตั้งกล้องอันนี้เลย นะครับ ที่ผมจะมา เอ่อ เอาไว้อัดคลิปเนี่ยจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เห็นไหมไมค์ที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ครับ ก็คือไมค์โบย่านะครับ ซึ่งไมค์โบย่าเนี่ยซื้อไว้ที่ไหนครับ ซื้อใน Lazada ก็ได้ครับ ซื้อใน Shopee ก็มีขาย